กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจุกรูจุกรูนะฮะ คนที่มีการศึกษาคนชั้นกลางไม่มีใครเลือกพรรคเพื่อไทย เพราะอะไรฮะ เพราะพรรคเพื่อไทยก็วันๆก็อะไรลดราคารถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายถามว่าลดยังไงครับก็เอาเงินภาษีมาอุดหนุนไง นะถ้าทุกสายก็ปีละหมื่นกว่าล้าน นะเอาเงินภาษีของคนทั้งประเทศคนยากคนจนคนบ้านนอกอีสานเอามาอุดหนุนคนกรุงเทพ โดยหวังว่า อีก4 ปีข้างหน้ามีการเลือกตั้ง คนกรุงเทพจะเลือกพรรคเพื่อไทยไม่เลือกนะครับคนกรุงเทพไม่ใช่คนโง่ นะทุกวันนี้ค่ารถไฟฟ้าสูงสุดก็ประมาณสักเท่าไหร่ 40-50 บาทคุณไปลดลงเหลือ20 บาทมันก็ต่ำกว่าทุน ขายสินค้าขาดทุนเนี่ยคุณขายของเนี่ยขาดทุนคุณจะอยู่ได้ไงคุณก็ต้องเอาเงินภาษีมาอุดหนุน และประเทศเรายากจนแต่เรากลับไป ลดราคารถไฟฟ้าให้คนกรุงเทพโดยหวังว่าจะได้คะแนนเสียงไม่มีใครเลือก เพราะนานเข้าบ้านเมืองก็เสียหาย หนี้สินก็ล้นพ้นตัว นะก็เหมือนกับขสมกรถไฟต่างๆอะไรเงี้ยนะคุณไปต่ำกว่าทุนเนี่ยมันก็เจ๊งอ่ะ นะนี่ก็พ่อขาหมูทำไมคุณไม่ไปสร้างรถไฟฟ้าให้คนอีสานคนเหนือ นะครับสิ่งเหล่านี้ คนกรุงเทพเขารับรู้ข้อมูลข่าวสารเขาไม่เชื่อพวกคุณหรอก นะและที่สำคัญนะครับ คนที่เป็นหัวหน้าพรรคนะครับต้องไม่ตอแหลนี่สำคัญนะ ต้องไม่ตอแหลต้องพูดความจริง นะไม่ใช่ว่าเราจำเป็นต้องตบัดสัตย์เราจำเป็นต้องตอแหลเพราะเราจะได้มีโอกาสเป็นรัฐบาลถ้าเราไม่ตบัดสัตย์ไม่ตอแหลเราก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลอย่าไปมีความคิด แบบนี้ อย่าไปมีความคิดแบบนี้อันนี้ผมก็ฝากหัวหน้าพรรคคนใหม่ผมดูที่ว่าอุ๊งอิ๊ง เธอก็เป็นแค่คนอายุน้อยอายุ30กว่าแค่นั้นเองแต่ถามผมเห็นวิสัยทัศน์ผลงานอะไรผมไม่เห็นมีเลย นะก็เปรียบเทียบกับพิธาเปรียบเทียบกับคุณไหม พรรคก้าวไกลไม่เห็นมีอะไรโดดเด่นนะครับก็มีสคริปต์สั้นๆพูดอะไรต่างๆวาทกรรมนะครับมันก็ต้องแสดงวิสัยทัศน์ ปัญหาเศรษฐกิจจะแก้ยังไงปัญหาการเมืองจะแก้ยังไงอะไรต่างไม่เห็นมีอะไร นะครับนะและผมเชื่อนะ คนจะเลือกพรรคเพื่อไทยก็คือกลุ่มเดิมๆไม่มีกลุ่มอะไรต่างๆที่มากกว่านี้ก็แบบที่นาวากาศตรีสิทธาธิวารีบอกว่า คนที่บางครั้งสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็เชียร์เพื่อไทย นะและด่าคนที่เห็นต่าง นะก็คือเพื่อเอาใจผู้มีอำนาจในพรรค เอาใจสมาชิกพรรคเพื่อไทยแต่ลืมไปว่า พรรคเพื่อไทยได้คะแนนเสียงมาแค่10 ล้านประมาณนี้10 ล้านเสียงพรรคเพื่อไทยยังต้องการคะแนนเสียงมากกว่านี้ ดังนั้นวันๆเนี่ยคุณต้องทำความเข้าใจกับคนที่เห็นต่างเพื่อจะได้ขยายฐานคนรุ่นใหม่ให้มาเลือกพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ว่าด่าคนรุ่นใหม่ ด่าด้อมส้มด่าอะไรพวกนี้คุณไม่ได้คะแนนเสียงอะไรเพิ่มผมเห็นด้วยกับคุณสิทธาธิวารี มันเหมือนคนที่เชียร์เพื่อไทยแหละแล้วก็ด่าด้อมส้ม นะแบบเพื่อไทย นะทำแบบนั้นก็เหมือนตกปลาในอ่างซึ่งปลามันมีอยู่นะเอาใจ เจ้าของพรรค เอาใจคนในพรรคเอาใจสมาชิกพรรคฐานคะแนนก็อยู่เท่าเดิม ตอนนี้นะครับคดีฉ้อโกงเยอะมากนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนอย่าไปเที่ยวเชื่อหลงเชื่ออะไรนะครับคดีฉ้อโกงเยอะหลอกร่วมลงทุน หลอกขายสินค้า หลอกขายรถมือสองหลอกขายมอเตอร์ไซค์หลอกขายบ้านหลอกขายที่ โอ้คดีหลอกลวงเยอะมากมายนะครับมิจฉาชีพออนไลน์เต็ม เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้า อย่าไปเชื่อคนง่าย นะไม่จำเป็นไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับเงินฝากแบงค์ไว้ 1% ก็ช่างแม่งไปยังไงไงยังเหลือต้นเงิน แต่ถ้าไปลงทุนเนี่ยแม่งอย่าว่าจะต้นเงินเลยอย่าว่าแต่ดอกเบี้ยอะไรต้นเงินก็ไม่เหลือครับ โดนหลอกลวงครับแล้ววิธีการหลอกลวงเนี่ยก็มาจากพวก call center พวกมิจฉาชีพ และยังมีพวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอีกอันนี้ตัวดีเลยยิ่งกว่าหลอกอีก เพื่อนฝูงญาติพี่น้องเนี่ยอาศัยความไว้วางใจที่เรามีต่อกันก็มายืมเงิน หลอกร่วมลงทุนหลอกขายที่หลอกค้ำประกันหลอกให้ไปออกรถแทนหลอกให้ไปใช้ ไปขอบัตรเครดิต เยอะแยะครับ โจรที่น่ากลัวที่สุดคือโจรที่อยู่ใกล้ตัวเราคือคนในครอบครัว ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยแม่งยิ่งกว่าโจรอีก นะครับอย่าไปหลงเชื่อนะ อย่าไปออกรถแทน อย่าไปให้ยืมเงินอย่าค้ำประกัน นะครับเชื่อผมบางคนก็เครดิตไม่ผ่านเป็นเพื่อนกันญาติกันเอาไปออกรถแทนแม่งเอารถไปขายซะ นะไปเช่าซื้อไม่มีคนค้ำเราไปค้ำแม่งเอารถไปขายไม่ผ่อนเราก็เป็นไงโดนยึดทรัพย์ ครอบครัวก็แตกแยก เรื่องค้ำประกันเนี่ยเยอะเลยหลายคนไปค้ำประกันนะเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ลองนั่ง โดนฟ้องหมดเพราะผู้ค้ำประกันมีแต่หน้าที่ไม่มีสิทธิ์อะไรเลย ไปค้ำประกันรถยนต์เช่าซื้อพอถึงเวลามันไม่ผ่อนเราจะไปยึดรถกลับมาก็ไม่ได้เพราะเราไม่มีสิทธิ์เรามีแต่หน้าที่ต้องใช้หนี้แทนลูกหนี้เมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้เราต้องจ่ายหนี้แทนลูกหนี้แค่นั้นเองเราไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะครับ วันๆเนี่ยคนมาปรึกษาเนี่ยมีแต่เรื่องโดนยึดบ้านยึดรถ นะทั้งนั้นเนี่ยเต็มไปหมดโดนยึดบ้านยึดรถยึดเงินเดือนเพราะอะไรเพราะอะไรค้ำประกัน พี่น้องที่เคารพครับ ใครได้รับหมายศาลได้รับหมายเรียก เกี่ยวกับเรื่องการเป็นหนี้เป็นสินไม่ว่าเช่าซื้อค้ำประกันกู้ยืมเงินสินเชื่อต่างๆโทรศัพท์มาสอบถามพี่เด มันสามารถเขียนคำให้การสู้คดีด้วยโดยทนายไม่ต้องไปศาลนะจำเลยไปศาลเองเลย นะครับ สมัยนี้เขียนคำให้การได้นะจ้างทนาย 1,000 2,000 3,000 เยอะแยะมากมายใกล้บ้านท่าน นะครับ เสียเงินไม่กี่ตังค์ร่างคำให้การถ้าขาดอายุความก็ไม่ต้องใช้หนี้บัตรเครดิต2 ปีสินเชื่อส่วนบุคคล10 ปีถ้าสินเชื่อประเภทผ่อนเท่ากันเป็นรายงวดผ่อนใช้ทุน5 ปีนะเช่าซื้อค่าเช่าซื้อ2 ปีนะติดตามรถไม่มีอายุความ นะ กู้ยืม10 ปีถ้ามันขาดอายุความก็เป็นไงเราก็ไปจ้างทนายเขียนไม่กี่พันบาท ตกลงกับทนายความใกล้บ้านท่าน นะครับเขียนคำให้การไปยื่นก็หลุดคดีแล้ว นะโดนยึดรถไปแล้วโดนฟ้องส่วนต่างส่วนขาดก็จ้างทนายเขียนคำให้การสู้เรื่องค่าเสียหายฟ้องมา100,000ก็อาจจะเหลือสัก30,000ประหยัดไปตั้ง70,000นะครับ นะก็ฝากไว้การเจรจาหนี้เนี่ยพอโดนฟ้องโดนทวงเนี่ยต้องรีบเจรจาเจรจาไม่ได้ก็จ้างทนายเจรจา นะเขาที่เขารับจ้างเจรจาหนี้ จะได้ไม่ต้องถูกยึดทรัพย์เพราะโดนยึดทรัพย์แล้วเจรจาหนี้ยากนะเพราะว่าเจ้าหนี้เขาถือว่าเขายึดทรัพย์คุณแล้วเขาจะมาเจรจาหนี้คุณทำไม นะครับจุกรูจุกรูเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับเพจทนายคลายทุกข์เนี่ย Facebook เนี่ยมันปิดกั้นเยอะ ยุคนี้ Facebook เนี่ยตัวปิดกั้นเลยเราจะต้องช่วยกันแชร์กันไปเยอะๆนะเปิดการมองเห็นจะได้ความรู้อะไรกัน คดีลูกจ้างยักยอกทรัพย์ลักทรัพย์เดี๋ยวนี้ก็เยอะ พอลูกจ้างก็อ้างเงินเดือนไม่พอหนี้สินเยอะ พอมีเวลาไปเก็บเงินเก็บทองเป็นฝ่ายขายฝ่ายบัญชีฝ่าย ทวงหนี้ก็โกงเงินครับเพราะนั้นคดีลูกจ้างยักยอกเยอะมากคดีเต็มศาล คดีลักทรัพย์ก็เยอะ นะทรัพย์สินเงินทองก็ต้องระมัดระวัง นะเดี๋ยวนี้เยอะคดีหมิ่นประมาทก็เยอะ บางคนเนี่ยวันๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วขึ้นแต่ศาลครับเพราะอะไรชอบ โพสเฟซบุ๊ก ด่าคนนั้นคนนี้ นะบางคนก็ชอบโพสเฟซบุ๊กด่ากรรชัยด่าเดชาด่าในหลิวคดีความเยอะขึ้นจนขึ้นศาลไม่ไหววันๆเนี่ย ศาลถามจำเลยโพสจริงไหมครับโพสจริงครับ โพสทำไมมันเป็นเรื่องจริงครับศาลบอกเรื่องจริงยิ่งผิดนะเป็นเรื่องส่วนตัวเขา นะไปโพสเรื่องส่วนตัวเขายิ่งจริงยิ่งผิด ยอมรับสารภาพไม่ยอมครับผมสู้คดีดีนะครับศาลจะได้จำคุก ให้หนัก โพสทั้งวันนะครับ นะแล้วก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทเยอะแยะมากมายนะครับ โดนฟ้องจนขึ้นศาลไม่ทัน บางคดีที่ผมไม่เจอนะคนที่โดนฟ้องเยอะๆนะ วันนี้ผมขอเลื่อนคดีเพราะอะไรล่ะครับผมโดนฟ้องเยอะครับจุกรูนะครับ แล้วทนายไปไหนอ่ะโอ้จ้างไม่ทันแล้วครับจ้างมาต้อง10-20 คนขนาดประกาศทาง Facebook นะครับ ประกาศรับสมัครทนายความ เนื่องจากด้วยข้าพเจ้าถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทจำนวน30 คดี และข้าพเจ้าก็ได้ฟ้องกลับ คู่กรณีของข้าพเจ้าอีก30รวมแล้ว60 คดี ข้าพเจ้าได้ว่าจ้างทนายจำนวนหลายคนแล้วแต่ไปศาลไม่ทันครับ เพราะเนื่องจากข้าพเจ้าคดีจะครบ100แล้วครับ พอข้าพเจ้าถูกฟ้องข้าพเจ้าก็จะฟ้องกลับพอฟ้องกลับเขาก็จะฟ้องย้อนเข้ามาอีก นะพอเบิกความเขาก็ฟ้องข้าพเจ้าเบิกความเท็จอีกตอนนี้ข้าพเจ้าจะ100 คดีแล้วครับจึงประกาศทาง Facebook รับสมัครทนายความจำนวนมาก เพราะชีวิตของข้าพเจ้าไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรนะครับเพราะว่าข้าพเจ้าขึ้นแต่ศาลครับ นัดวันนี้ก็ไม่ได้ต้องเลื่อนเพราะมันไปชนกับคดีนั้นคดีนี้มันมีแต่คดีเต็มศาลครับ หน้าตาก็เคร่งเครียดฮะไม่มีเวลาทำมาหาแดกอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับใครที่ชอบ หมิ่นประมาทชาวบ้านครับโพสเฟซบุ๊กทุกวัน นะโพสกันแน่กันแหนคนนั้นคนนี้คดีบานเต็ม ก็ไปศาลไม่ทันครับวันนี้ก็ต้องเลื่อนวันนี้ก็ต้องเลื่อนบางวัน คดีเยอะลืมไป ปรากฏขาดนัดยื่นคำให้การ นะปรากฏไม่ได้ยื่นคำให้การคดีแพ่งก็แพ้คดีไป นะครับ เอะอะโวยวายในศาลเกรี้ยวกราด เพราะฉะนั้นโอ้โหหลายคนในคดีหมิ่นประมาทเยอะระวังนะครับ หมิ่นประมาทเยอะๆหลายๆคดีศาลอาจจะจำคุกนะ ก็หมดอาชีพหมดตัวนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยเขาไม่ยอมความนะครับคดีหมิ่นประมาท กราบตีนก็ไม่ยอม ดูดตีนก็ไม่ยอมนะครับอย่างผมเนี่ยผมฟ้องหมิ่นประมาทคนดังๆผมไม่ยอมความแม้แต่คดีเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นให้ศาลตัดสินไปพลาดท่าเสียทีคุณก็ติดคุกไป เพราะว่ามาทะเลาะกับใครทะเลาะกับเดชามาทะเลาะกับกรรชัย สองคนนี้ไม่เคยยอมความเนี่ยเอาติดคุกอย่างเดียวอ่ะเดชากรรชัยอ่ะหนุ่มกรรชัยเนี่ย ติดคุกอย่างเดียวในหลิวด้วยนักข่าวเนี่ยสามคนเนี่ย ถ้าใครมาทะเลาะด้วยนะไม่มีการยอมความติดคุกอย่างเดียวเพราะฉะนั้น ใครก็แล้วแต่ที่มาหมิ่นประมาทเดชาหนุ่มกรรชัยในหลิวนักข่าวสามคนเนี่ยติดคุกอย่างเดียวไม่ต้องเจรจาแล้วครับให้ โพสเฟซบุ๊กทุกวัน ก็ ไม่ยอม นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักแล้วไม่รู้จะไปศาลทันหรือเปล่านะครับ 7:30ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าไปไม่ทันก็ว่าความมาในรถนี่แหละครับ นะเดี๋ยวก็เตรียมใส่เสื้อคุยว่าความมาในรถเนี่ยเพราะว่าฝนตกหนัก ผมว่าผู้สาก็ไปไม่ทันเหมือนกันสถานการณ์นี้ ใครจะไปคิดว่ามันจะ happy อะไรขนาดนี้ตอนนี้นะครับ นะฝนตกหนักรถก็จอดนิ่งเลยตอนนี้ก็ถนนในกรุงเทพ ก็เหมือน car park ที่จอดรถเนี่ยสบาย โชคดีนะครับเนี่ยผมยังมีมือถือเนี่ยก็ไลฟ์สดคุยกับพี่น้องประชาชนไป เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับมันจะได้เปิดการมองเห็นแชร์ไปเยอะๆ แล้วก็จั่วหัวให้ความรู้ทางด้านกฎหมายกับทนายเดชา นะครับ